สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้านะครับ ที่ผมได้ไปเป็น OTT หรือครูติดตามในหลักสูตรรถพิเศษนะครับ ก็นี่ครับรองเท้า Garmont NEMESIS42 GTX นะครับ ที่จะมารีวิวเพราะว่าเป็นรองเท้าที่ผมประทับใจมากนะครับ เป็นการใส่รองเท้าครั้งแรกที่เดินระยะทางไกลๆ ในสภาพที่เป็นป่าภูเขา หรือว่าจะเป็นป่าภูเขาธรรมชาติที่เป็นร่องน้ำอะนะดีมากไม่มีกัดเท้าเลยหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของเนื้อผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้าของ Asics First Pair นะครับก็เป็นเนื้อผ้าที่กันรอยขีดข่วนได้ดีมาก 2 เป็นตัว Gore-Tex นะครับกันน้ำเพราะที่ผมไปเดินเนี่ยมันมีแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับก็เดินลุยไปก็กันน้ำได้ดีมาก 3 เลยก็คือในเรื่องของตัว Vibram นะครับเป็นพื้นรองเท้าที่เกาะยึดได้ดีมากๆ เขาที่ผมไปเดินในยอด 600 นะครับ สูงชันมาก มันแบบว่าเกาะยึดดีมาก ผมก็เดินกับเป้ประมาณ 20 โลนะครับ ประทับใจมากคือไม่ลื่นเลย ยึดเกาะได้ดี และไม่มีอาการบาดเจ็บหลังจากที่เดินเสร็จในภารกิจประมาณ 15 กิโลด้วยครับ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับที่ Valor Tactical Store นะครับ